มุทิตา เธอเลิกตอแหลได้แล้วให้นั่งแค่เนี่ยทำเป็นจะตายไปได้ลุกขึ้นมาเธอเป็นบ้าไปแล้วยังไง มุทิตามุทิตา หมอ หมออยู่ไหนอะ หมอ ช่วยเมียผมด้วยหมอ
ชัชวิน ฉันชอบคุณมาสิบหกปีแล้ว ตอนนี้ฉันไม่มีแรงชอบคุณอีกแล้ว
มุทิตาจริงๆแล้วคุณเป็นอะไรกันแน่อะ หมอ มุทิตา
คุณคะเข้าไปไม่ได้ค่ะ
เมียผมเป็นอะไร
เด็กขี้แงเธอชื่ออะไรอ่ะ
เราชื่อมุทิตา
มุทิตาเหรอฉันเรียกเธอว่าตาได้ไหมพ่อแม่เธอไปไหนล่ะ
พวกเขาทิ้งฉัน
งั้นเอาขนมไปกินเสร็จแล้วไม่ต้องร้องไห้นะ
ขอบคุณนะพี่ชาย
แย่แล้วค่ะ คนไข้อาการโคม่าลง คนไข้เป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย ไปตามหมอตีมาเดี๋ยวนี้ คุณใช่ญาติของคุณมุทิตาหรือเปล่าคะ
ใช่ ผมเป็นสามีเขาเอง
ตอนนี้ภรรยาของคุณอยู่ขั้นวิกฤตแล้วค่ะ ต้องการให้คุณเซ็นเอกสารรับรองผู้ป่วยวิกฤตค่ะ
เป็นแค่โรคลมแดดถึงกับต้องเซ็นเอกสารขั้นวิกฤตเลยเหรอ
ภรรยาของคุณเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย เป็นมานานพอสมควรแล้วนะคะ เออคุณไม่ทราบหรอคะ
มะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายเป็นไปไม่ได้อะเขาร่างกายแข็งแรงดีไม่เคยป่วยมาก่อน
นี่คุณ ถ้ายังขืนช้าขนาดนี้คนไข้จะวิกฤตกว่านี้อีกนะคะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ ที่ในสายตาของเธอไม่มีแสงสว่าง
คุณมาทำอะไรที่นี่อ่ะ สมุทิตา
อยู่ข้างใน หมอตินมึงรู้เลยใช่ไหมว่ามุทิตาป่วยเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารระยะสุดท้ายอ่ะ โถ่ย
มุทิตา คุณได้ยินผมไหม คุณต้องอดทนนะ
หมอ ฉันเจ็บจังเลย
คุณไม่ต้องกังวลนะมุทิตา ผมอยู่กับคุณแล้ว
พี่อย่าเอาเรื่องที่ฉันป่วย ไปบอกชัชวินนะ ชัชวิน ฉันไม่มีแรงชอบคุณอีกต่อไป
เธอเป็นไงบ้าง
มุทิตาเป็นแบบนี้ก็เพราะมึงไงทำไมมึงยังหน้าด้านอย่างนี้อีกวะ ทำทีเยอะเป็นห่วงต่อไปอะเรื่องมุทิตา มึงไม่ต้องยุ่ง
มุทิตาเมียกูมึงเสือกยุ่งอะไรวะ
มึงเคยมองเขาเป็นภรรยาด้วยเหรอฮะ ตอนเขาป่วยอะมึงอยู่ไหนอะมึงเคยอยู่กับเขาไหมมึงออกไปกินเหล้ามึงออกไปกับผู้หญิงอะแถมมึงยังทำให้พ่อเขาติดคุกอีกมึงไม่โคตรเลวเลยว่ะ ชัชวิน สรุปมึงรักมุทิตาบ้างไหมเนี่ย
FlexTV, an exciting world of trending dramas.